สมาแซมซายซิมคุณเนเดอร์สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บ้านตัวเล็กฝนตกนะคะ ก็ตกแรงอยู่นะคะ แต่ตกประมาณ ห้า นาทีแค่นั้นแหละค่ะ ตัวเล็กอยากให้มันตกนานๆนะคะ แต่ว่ามันตกแค่แป๊บเดียวเอง เปิดคลิปมาก็ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวค่ะ นี่คือมะขามแช่อิ่มนะคะ ที่ยายปุ่นทำไว้ ตัวเล็กก็เอามานั่งกินค่ะให้เข้ากับบรรยากาศฝนตกมากๆเลย ยายปุ่นทำมะขามแช่อิ่มอร่อยเหมือนกันนะคะ ทุกคน ต้นมะขามเนี่ยก็ต้นหน้าบ้านเราเลยค่ะ เพราะว่าพ่อเก็บมาให้ยายปุ่นเป็นคนทำเนาะ ตอนนี้ฝนมันก็หยุดตกแล้วนะคะ มะขามเนี่ยก็คือหวานอร่อยมากๆเลยค่ะ แหมต้องมีคนอยากกินมะขามแช่อิ่มกับตัวเล็กแน่ๆเลยค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ ตัวเล็กไม่ได้โม้นะ แต่ตัวเล็กรำคาญอย่างหนึ่งค่ะ ตัวเล็กรำคาญเม็ดมันมากๆเลย ถ้ามันไม่มีเม็ดก็คงจะดีเนาะ เราจะได้กินแบบอร่อยกว่านี้ มาจ้าทุกคนมากินด้วยกัน ตัวเล็กอยากบอกว่าอร่อยมากๆ ฝนหยุดตกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็มาคั่วจิ้งหรีดแล้วค่ะ เมนูของวันนี้ก็คงหนีไม่พ้นตำป่นจิ้งหรีดจ้า เพราะว่าวันนี้ยายปุ่นไปหามาได้ตั้งเยอะ แล้วตอนนี้ยายปุ่นก็ใช้ตัวเล็กให้ไปเก็บมะม่วงมาใส่กับป่นจิ้งหรีดจ้า ตัวเล็กก็เก็บเอาลูกไม่ค่อยใหญ่หรอกนะ แล้วยายปุ่นก็สับๆใส่ไปในครกเลย ก็ใส่ไม่เยอะหรอกนะคะ เพราะว่ามะม่วงมันค่อนข้างเปรี้ยว แล้วก็ใส่พริกหอมกระเทียมที่เราคั่วลงไปก่อนเลยนะคะ พอสับมะม่วงลงไปแล้วตำคลุกเคล้าให้มันเข้ากันไปเลยค่ะ แล้วตอนนี้ยายปุ่นก็ใส่จิ้งหรีดของเราใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตำให้มันแหลกไปเลยนะคะ ก็ใช้เวลาตำนานพอสมควรนะคะ กว่าจิ้งหรีดมันจะแหลก จิ้งหรีดภาษาบ้านตัวเล็กเขาเรียกว่ากันจารีดจ้า จั่วปนกันจารีดก็แปลว่าตำป่นจิ้งหรีดนะคะ ทุกคน พอยายปุ่นตำแหลกแล้วเราก็จะปรุงรสกันเลยค่ะ ก็ใส่ผงชูรสลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้านี่คืออร่อยมากๆเลยนะคะตำส้มตำก็อร่อย ใส่กับข้าวก็อร่อยเนาะ อร่อยแซ่บทุกเมนูจริงๆเลยค่ะ พอใส่น้ำปลาร้าลงไปแค่นั้นแหละค่ะ ป่นจิ้งหรีดของเราก็คือหอมมากๆเลย ยายปุ่นก็ตำป่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ก็มีเด็กน้อยมายืนดูด้วยค่ะ พอยายปุ่นบอกว่าชิมสิ เดินหนีไปเลยค่ะ เด็กน้อยกินไม่เป็นน่ะเนาะ ถึงหน้าตามันจะดำๆนะคะ ทุกคน แต่มันอร่อยมากๆเลยนะ ตัวเล็กก็เอาเขียดทอดมาให้น้องนาทีชิมดูค่ะ เด็กน้อยไม่สบายของเราตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ทุกคน เวลาที่ลูกไม่สบายทีตัวเล็กโคตรเหนื่อยเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้นอนเลย จะนอนก็นอนไม่หลับอ่ะเนาะ เพราะว่าเราเป็นแม่เป็นห่วงลูกมากๆเลยค่ะ ก็อยู่เฝ้าลูกทั้งคืนเลย น้องนาทีก็บอกแม่ว่ามันอร่อยอยู่นะแม่ คล้ายๆกับจิ้งหรีดเลย เวลาที่ลูกไม่สบายทีตัวเล็กโคตรเหนื่อยเลยนะคะ เพราะว่าตัวเล็กเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไม่มีใครดูเป็นเพื่อน แม่ก็เลยต้องดูแค่คนเดียวเนาะ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลย พอเริ่มหายแล้วแม่ก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อยเนาะ จะได้ได้ยินเสียงเจ้ยแจ้วของลูก เพราะว่าเขาเป็นเด็กที่พูดเก่งอะค่ะ แล้วพอไม่สบายแต่ละทีนี่คือบ้านเงียบเลยนะคะ พอเริ่มหายก็เริ่มมีเสียงขึ้นมาแล้วค่ะ หัวแก้วหัวแหวนของแม่เนาะ ตอนนี้ยายปุ่นมาเก็บตะไคร้ไปใส่ต้มไก่นะคะ ทุกคน ยายปุ่นต้มไก่บ้านนะคะ ให้เด็กน้อยซดน้ำร้อนๆค่ะ เพราะว่าน้องนาทีนะกินข้าวต้มมาสองวันแล้วล่ะค่ะ วันนี้ก็เลยต้มยำไก่ให้กินซะเล ย เราจะแกงไก่ใส่มดแดงด้วยนะคะ ทุกคนตอนนี้ในกลิ่นมันหอมฟุ้งกระจายหอมมากๆเลยค่ะ
ตอน
ไก่มันดื้อนะคะ ทุกคน ยายปุ่นก็เลยสังหารโหดซะเลย เพราะว่าไก่ที่บ้านตัวเล็กอะเยอะมากๆ เพราะว่าถ้าเราไม่กินน่ะคนอื่นเขาก็ช่วยเรากินอยู่ดี เพราะว่าไก่ที่บ้านตัวเล็กก็หายไปหลายตัวแล้วนะคะ ตัวเล็กก็ไม่รู้ว่าใครขโมยกินเนาะ แต่ก็ช่างเขาเถอะค่ะ
แต่
ปล่อยให้เขากินไปเขาคงไม่มีแล้วค่ะเขาถึงกินแค่เขาไม่ขอเราดีๆแค่นั้นเองตอนนี้ยายปุ่นก็กำลังใส่มดแดงลงไปเลยนะคะ
แต่ ตอน
เพราะว่าเมนูต้มไก่ใส่มดแดงเนี่ยน้องนาทีชอบกินมากนาทีนะไม่ได้ชอบกินเนื้อไก่นะคะ
น้อง
แต่ว่าชอบกินมดแดงค่ะ
แล้วก็ปรุงรสลงไปเลยนะคะ ใส่ผงชูรสลงไป
แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ให้มันแซ่บๆนัวๆ ควันลอยขึ้นมาตอนนี้ก็คือหอมน่ากินมากๆเลยค่ะทุกคนฝนตกบรรยากาศก็ดีมากๆเลยค่ะ
หลัง
ตัวเล็กปลูกต้นนี้ไว้ดูสิคะทุกคนมันเพิ่งออกดอก ปลูกไว้ตั้งสองปีแล้วนะคะ เพิ่งเห็นดอกมัน ดอกสีเหลืองสวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ยายปุ่นก็กำลังเก็บผักตำลึงอยู่ เพราะว่าเราจะเอาไปลวกกินกับป่นจิ้งหรีดเนาะริมรั้วข้างบ้านเราเลยค่ะทุกคน
เก็บ
มันก็เยอะอยู่นะคะ พอกินอยู่หรอก ดูสิคะทุกคนมีแต่ยอดสวยๆทั้งนั้นเลย กินผักตำลึงนี่แหละค่ะดีมีประโยชน์เยอะ
ตัวเล็กก็กินผักทุกชนิดเลยนะคะ ก็กินเป็นทุกอย่างเลยค่ะ ขนาดมะระขมๆมาตัวเล็กยังชอบกินเลย
ผักสะเดาก็เหมือนกันนะคะ ตัวเล็กยังชอบกินเลยค่ะ กินกับป่นอะไรก็เข้ากันมากๆ ตอนนี้ยายปุ่นก็ได้ยอดผักตำลึงเยอะแล้วล่ะค่ะทุกคน ตัวเล็กก็เลยบอกแม่ว่าเอาแค่นี้แหละเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวกินไม่หมด เอาไว้เก็บกินวันหลังมั่งค่ะ ยายปุ่นก็เลยเอาแค่นี้ ดูสิคะบรรยากาศหลังฝนตกนี่คืออากาศดีจริงๆเลย ลมเย็นสบายมากๆเลยค่ะ ยายปุ่นมองเห็นยอดกระถินมันเยอะ ยายปุ่นก็เลยเก็บเอาไปกินกับป่นด้วย ตัวเล็กก็ชอบกินยอดกระถินนะคะ รู้สึกว่ามันเข้ากันทุกป่นเลย ตอนนี้แค่หกโมงครึ่งเองนะคะ แต่ว่ามันมืดแล้ว เราก็มากินข้าวกันแล้วล่ะค่ะ มาค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกัน อร่อยมากๆเลยนะคะ